ทีมใหญ่สะอึกอย่างแน่นอนไบรตันตั้งค่าตัวของไว้ไว้ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์ ไวดุ้มรายต่อไปย้อนรอยสี่แข้งอดีตนักเตะ Liverpool ที่เคยไปค้าแข้งกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงมาแล้ว คาร์เกอร์วิเคราะห์โคนาเต้คุ้มค่าแค่ไหนสำหรับทีมอย่างทาง Liverpool ชอบไหมเผยภาพชุดแข่งขันแบบที่สามของทาง Liverpool เฮนโดรู้สึกดีหลังคัมแบ็กเกมแรกในรอบเกือบสี่เดือน แนทฟิลิปสุดปลาบปลื้มมิลลี่เชื่อในตัวเขาว่าจะได้ลงเล่นคงจะไม่เสียประตูให้กับทางลีดอย่างแน่นอน
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้สโมสรไบรตันต้นสังกัดของเบนไวท์เซนเตอร์แบ็กส้มหล่นทีมชาติอังกฤษชุดสู้ศึกยูโร สองพันยี่สิบ รอบสุดท้ายประกาศตั้งราคาขายดาวเตะรายนี้สูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ตามดีกรีติดตัวส่งผลให้ค่ายใหญ่อย่างทางแมนยู Liverpool และก็อาร์เซนอลซึ่งเตรียมยื่นซื้อต้องกลับไปตั้งหลักกันใหม่ซึ่งรายงานจากทางเมอร์ไลออนได้ถึงเผยถึงความคืบหน้าที่ไว้เนี่ยถูกเรียกเสียบโควต้า ยี่สิบหก คนทีมสิงโตคำรามแทนที่ของเทรนสเตอร์อาโน ส่งผลให้แข้งวิสันปีรายนี้มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นสำหรับทีมแห่งภาคตะวันออกเฉียงใต้ โดยสัญญาปัจจุบันของนักเตะคนนี้เหลืออีกเพียงแค่สามปีดังนั้นนกนางนวลนะฮะไม่มีความจำเป็นจะต้องเคลื่อนไหวในตลาดแล้วเพราะกุมความได้เปรียบบนโต๊ะเจรจาอีกทั้งเฮดโค้ชแกรมพอตเตอร์ก็บรรจุเขาอยู่ในแผนงานซีซั่นหน้าซึ่งสถานะทางการเงินมั่นคงแต่หากมีข้อเสนอระดับ ห้าสิบ ล้านปอนด์เข้ามาจริงก็ยากที่จะปฏิเสธเช่นกันนะ โดยมันยิ่งกว่าภาคภูมิใจอีกนะและก็เป็นเกียรติอย่างมากที่มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษไปแข่งขันทัวร์นาเมนต์ใหญ่การให้สัมภาษณ์ของไว้เมื่อถูกเรียกตะขัดตาทัพโดยกองหลังหนุ่มคนนี้มีชื่อเสียงขึ้นมาระหว่างลงไปเล่นแบบยืมตัวให้กับทางลีดยูไนเต็ดระดับแชมเปี้ยนชิพเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สร้างผลงานโดดเด่นมีส่วนช่วยยูงทองเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดจึงมีความพยายามจะขอซื้อที่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วแต่โดนไบรตันปฏิเสธไปอย่างน่าเสียดาย โดยเรามาดูกันดีกว่าว่าสี่นักเตะที่ก่อนที่ทางจินี่ไวดุมนั้นจะไปมีใครกันบ้างนะครับผมเริ่มจากคนที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันคนนี้ก็คือนิโคลัส อาเนลกา โดยดาวยิงจอมพเนจรชาวฝรั่งเศสเป็นเด็กปั้นของทางปารีสแซงต์แชร์กแมงก่อนจะแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวกับทางอาร์เซนอลกระทั่งถูก Real Madrid คว้าตัวไปแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จจนเปแอสเชคว้าตัวกลับมาแต่กลับไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้และก็เป็น Liverpool ที่ยืมตัวมาใช้งานในครึ่งฤดูกาลในปี สองพันสอง ลงสนามไปแล้ว ยี่สิบสอง นัดทำได้ ห้า ประตูด้วยกัน เจ้ามาคนที่สองก็จะเป็นโมฮัมเหม็ดซิโซโก้ โดยงานนี้นะผมกองกลางชาวมาลีที่ทาง Liverpool คว้าตัวมาในยุคของราฟาเอลเบนิเตสแต่กลับไม่สามารถแจ้งเกิดกับทีมได้สำเร็จจนย้ายไปอยู่กับทางจูเวนตุสในปี สองพันแปด ก่อนที่ทางปารีสแซงต์แชร์กแมงจะคว้าตัวไปร่วมทีมเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งค้าแข้งอยู่กับทางเปแอสเช สองปีลงสนามไปทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด นัดทำไปได้ถึง สอง ประตู ต่อมาคนที่สามก็จะเป็นดาวิดเอ็นก๊อก หัวหอกชาวฝรั่งเศสที่ราฟาเบนิเตสคว้าตัวมาจากทางปารีสแซงต์แชร์กแมงเมื่อปี สองพันแปด สมัยยังเป็นดาวรุ่งค้าแข้งอยู่กับทางหงส์แดง Liverpool อยู่ สาม ปีลงสนามไปทั้งหมด เก้าสิบสี่ นัดทำได้ถึง สิบเก้า ประตูก่อนจะถูกโบลตันนะฮะซื้อตัวไปในปี สองพันสิบเอ็ด ปัจจุบันเจ้าตัวประกาศแขวนสตั๊ดไปเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ด้วยวัยเพียงแค่ สามสิบเอ็ด ปีเท่านั้น และสุดท้ายคนที่สี่ก็จะเป็นมามาดูซาโก้ กองหลังชาวฝรั่งเศสคนนี้แจ้งเกิดและก็เติบโตมาในรั้วของปารีสแซงต์แชร์กแมงกระทั่งฟอร์มไปเข้าตาแบรนดอน ร็อดเจอร์จนคว้าตัวมาร่วมทีม Liverpool ในปี สองพันสิบสาม แต่แล้วก็ดูเหมือนว่าการมาของทางเจเกนคล็อปจะทำให้อนาคตของเขาในถิ่นแอนฟิลด์จบลงและก็ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับทางคริสตัลพาเลซในปี สองพันสิบเจ็ด ลงสนามให้กับทางหงส์แดงไปทั้งสิ้น แปดสิบ เกมทำได้ สาม ประตูด้วยกันครับ โดยเจมี่คาร์เรเกอร์กองหลังตำนานหงส์แดง Liverpool แสดงความเห็นชื่นชมอิบราฮิมาโกนาเต้เซนเตอร์แบ็กใหม่ป้ายแดงที่ทาง Liverpool เพิ่งจะซื้อมาจากทางอาร์แบไลป์ซิกว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วสำหรับช่วงซัมเมอร์นี้ โดยงานนี้ต้องยอมรับนะว่าตามตรงผมไม่ค่อยรู้จักหรือติดตามฟอร์มการเล่นของโคนาเต้คนนี้มาก่อนเลยจะมีก็แค่จากคลิปตามอินเทอร์เน็ตที่ตัดเอาเฉพาะช็อตเด็ดๆมาให้ชมกันเท่านั้นแต่หลังจากที่เริ่มมีข่าวลือกับทาง Liverpool ผมเนี่ยก็ค่อยๆเริ่มหาเทปการแข่งขันแบบ full match ของเขามาดูเยอะขึ้นจนกระทั่งได้นั่งชมแบบสดๆกับทีมชาติฝรั่งเศสชุดยู ยี่สิบเอ็ด ปีเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้บอกเลยว่าโคตรจะสุดโคนาเต้คนนี้เป็นกองหลังที่มีร่างกายใหญ่โตสูงมากแต่แค่ยืนเฉยๆนั้นก็ดูเหมือนจะครอบคลุมได้ทั่วทั้งสนามแล้วด้วยความที่หน่วยก้านดีแข้งขายาวจังหวะดีแต่ละก้าวจึงวิ่งยาวแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งศึกษาวิธีการเล่นของโคนาเต้อย่างละเอียดทุกนัดแล้วก็ยิ่งทำให้ผมมั่นใจว่านี่คือดีลที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับทาง Liverpool ในช่วงซัมเมอร์นี้ผมบอกเลยนะเอาหัวเป็นประกันได้เลย สำคัญก็คือ Liverpool นั้นแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานอยากจะประสบความสำเร็จสูงมากซึ่งทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดก็พร้อมสนับสนุนการทำงานของทางเจเกนคล็อปอย่างเต็มที่แต่ก็ไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเลอะเทอะเพราะโคนาเต้เก่งมากและก็อายุน้อยนี่จึงเป็นราคาที่ถือว่าถูกสุดๆเช่นเดียวกัน ฟุตตี้เฮดไลน์สื่อด้านผลิตภัณฑ์วงการฟุตบอลโชว์ภาพที่อ้างว่านี่จะเป็นชุดแบบที่สามแบบใหม่ของทาง Liverpool โดยมันออกแบบในสไตล์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากชุดเยือนในอดีต โดยการนี้ทาง Footy Headline นะผม เว็บไซต์ผลิตภัณฑ์วงการฟุตบอลชื่อดัง เปิดเผยภาพที่อ้างว่าเป็นชุดแข่งขันแบบที่สามของทาง Liverpool ยอดสโมสรแห่งเวทีฟุตบอลอังกฤษที่จะใช้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ สำหรับเสื้อตัวเก่งนี้นะฮะอาจจะใช้สีเหลืองเป็นหลักขณะที่ทางตราสโมสรโลโก้ของไนกี้และก็สปอนเซอร์ทั้งหลายจะเป็นสีแดงซึ่งนอกจากนี้ตรงแขนเสื้อกับคอเสื้อนั้นก็จะเป็นลายสีแดงกับทางสีเหลืองสลับกันจนเป็นลายตารางหมากรุกกันอีกด้วยนะหากนี้ชุดแบบสีเหลืองนั้นอาจจะเป็นการออกแบบโดยที่ได้รับแรงบันดาลใจจากชุดเยือนในช่วงทศวรรษปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ของทาง Liverpool ที่เคยเป็นสีเหลืองเหมือนกันในชุดแข่งแบบที่สามของ Liverpool จะวางขายอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ โดยทางจอร์แดนแฮนเดอร์สันกัปตันทีมจากทาง Liverpool ขยับเข้าใกล้ความฟิตเต็มร้อยไปอีกขั้นหลังที่เพิ่งลงสนามในเกมที่ทีมชาติอังกฤษเอาชนะโรมาเนียไป หนึ่งต่อศูนย์ ในเกมอุ่นเครื่องก่อนยูโร สองพันยี่สิบ โดยแฮนเดอร์สันคนนี้กลับมาลงเล่นเป็นเติร์นนัดแรกนะฮะในเกมอย่างเป็นทางการนับตั้งแต่เจ็บไปเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยในเกมนี้เฮนโดนั้นถูกส่งลงในครึ่งเวลาหลังและเกือบทำประตูได้อีกด้วยแต่จุดโทษของเขาดันถูกเซฟซะอย่างนั้นผมรู้สึกดีมากๆเลยนะกับการกลับมาลงสนามอีกครั้งผมลงเล่นมาแล้ว สี่สิบห้า ทีผมมีความสุขจริงๆและผมก็รู้สึกดีในระหว่างการแข่งขันเฮนโดได้กล่าวกับทางสถานีวิทยุ บี บี ซี ไฟว์ ผมดีใจกับการได้ลงสนามการได้ซ้อมมาจนกระทั่งได้ลงเล่นในเกมแรกผมมองว่าผมสามารถฟื้นตัวได้ดี ผมไม่ต้องการเสี่ยงใดๆทั้งสิ้นในเกมอุ่นเครื่องกับทางออสเตรียเกมอุ่นเครื่องก่อนหน้านี้ผมซ้อมหนักกับทีมชาติอังกฤษแต่ไม่ได้รู้สึก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการลงเล่นกับเกมนั้นพวกเราคิดว่าการทำสิ่งที่ฉลาดที่สุดก็คือการพร้อมสลับเกมกับทางโรมาเนียแทนและผมรู้สึกว่าดีมันเป็นเรื่องสำคัญโดยรวมแล้วมันเป็นการตัดสินใจที่ดีที่เลือกมาเล่นให้กับเกมเกมนี้ผมรู้สึกแข็งแกร่งตลอดเวลา แนทฟิลิปกองหลังเจ้าเวหาของทาง Liverpool รู้สึกปลื้มจริงนะฮะที่เจมส์มิลเนอร์รองกัปตันทีมได้บอกกับเขามาว่าหากที่เขาอยู่ในเกมเจอกับทางลีดยูไนเต็ดทีมหงแดงคงจะไม่โดนประตูตามตีเสมออย่างแน่นอนและในเกมที่เอลแลนโรดนั้นแนทฟิลิปมีอาการบาดเจ็บเลยไม่ได้ลงสนามทำให้ทางเจเกนคอปต้องถอยฟาบินโญไปยืนคู่กับทางโอซานคาบักโดยในเกมนี้ Liverpool ทำท่าว่าจะคว้าสามคะแนนได้อยู่แล้วแต่ก่อนจะหมดเวลาแค่สามนาทีดิโก้ยอเรนเต้กองหลังของทางลีดนั้นก็สอดขึ้นมามงประตูตามตีเสมอแบ่งคะแนนไปจากทีมหงแดงเล่นเอาทีมของทางครอปในเวลานั้นอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากในการลุ้นจบท็อปโฟร์กันเลยทีเดียวทางนี้มิลเนอร์ได้ออกมาอาบอกกับเน็ตมาว่าหากกองหลังวัยสี่ปีรายนี้ได้ลงสนามคงจะไม่โดนยอเรนเต้เล่นงานแบบนี้อย่างแน่นอนโดยทางเจมินเนอร์บอกว่าถ้าผมอยู่ตรงนั้นในเกมเจอกับทางลีดเราจะไม่เสียประตูอย่างแน่นอนเขาเชื่อว่าผมจะสามารถมงสกัดลูกนั้นได้ก่อน การที่นักฟุตบอลระดับมิลเนอร์พูดถึงคุณแบบนี้นั่นย่อมทำให้คุณนั้นรู้สึกดีเลยทีเดียวมันเป็นความภาคภูมิใจเลยนะและฐานะที่เขาเป็นรองกัปตันทีมด้วยคำพูดของเขาเหมือนเป็นตัวแทนของเพื่อนร่วมทีมมาว่าคิดถึงผมแค่ไหนพยายามจะลงสนามไหมมันเป็นช่วงเวลาที่มีค่าอย่างแท้จริง และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ